สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 15 พฤษภาคมปี 2566 นะครับผมก็มีเรื่องสำคัญสำหรับสิทธิประโยชน์นะครับผม 3 เรื่องเลยนะเรื่องแรกนะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของการโอนเงินนะให้กับทางด้านของอาสาสมัครนะครับสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนั่นคืออสม.แล้วก็อสส.นะครับผมนะเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันสำหรับเรื่องแรกนะครับเรื่องที่2นะครับผมก็จะเป็นค่าน้ำค่าไฟนะครับบิลรอบเดือนพฤษภาคมนะครับผมถ้าได้รับสิทธิ์บิลจะเป็นศูนย์นะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับแล้วก็ในผู้ที่มีสิทธิ์นะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบเก่าเนี่ยนะฮะก็จะได้รับเป็นเดือนสุดท้ายสำหรับในเรื่องของค่าน้ำค่าไฟก็อย่าลืมตรวจสอบด้วยนะสำหรับเรื่องที่3ครับก็จะเป็นเบี้ยเพิ่มนะครับของผู้พิการนะก็จะได้รับนะครับ200 บาทเช่นเดียวกันเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับสำหรับในเรื่องของ3เรื่องสำคัญนี้นะครับ เริ่มจากเรื่องแรกนะครับผมในเรื่องของค่าป่วยการอสม.อสส.นะครับประจำเดือนพฤษภาคมก็จะมีการโอนเงินเข้าให้ตามรอบนะครับผมก็คือวันนี้วันที่ 15 พฤษภาคมปี 2566 นะครับผมก็จะมีการโอนเข้าให้นะครับ 1,000 บาทมียอดหักนะครับ 388.68 บาทนะอย่างนี้ก็ลองตรวจสอบตรวจเช็คดูนะสำหรับในเรื่องของอสม.อสส.นะครับตามที่หลายท่านรับทราบนะครับว่าครม.ไฟเขียวเพิ่มอัตราจ่ายค่าป่วยให้กับอสม.อสส.จากเดือนละ 1,000 บาทเป็น 2,000 บาทคาดว่าจะใช้งบปีละ 1.3 หมื่นล้านบาทนะครับที่ประชุมครม.นะครับเมื่อวันที่ 7 มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีมติเห็นชอบครับการเพิ่มค่าป่วยการอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอสม.ครับแล้วก็อาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพก็คืออสส.จากเดิมเดือนละ 1,000 บาทต่อคนครับเป็นเดือนละ 2,000 บาทต่อคนคาดว่าจะใช้งบประมาณเพิ่มขึ้นในแต่ละปีนะครับจำนวน 13,081 ล้านบาททั้งนี้นะครับก็จะมีการเริ่มต้นเนี่ยตั้งแต่ปีงบประมาณ 2567 นะครับวงเล็บวันที่ 1 ตุลาคมปี 2566 นะครับพร้อมมอบให้กรมสนับสนุนบริหารสุขภาพ พร้อมมอบให้กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขนะครับและสำนักงานอนามัยกรุงเทพมหานครครับตั้งคำของงบประมาณประจำปีของรายการจ่ายเงินค่าป่วยการครับให้แก่อสม.แล้วก็อสส.นะครับในส่วนที่เกี่ยวข้องนะตั้งแต่ปีงบประมาณ 2567 เป็นต้นไปอันนี้ก็แจ้งกันนะครับผมในเรื่องของการปรับนะครับเพราะนั้นก็รอในเรื่องของปีงบประมาณนะครับผมปี 2567 นะอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เอามาอัปเดตกันนะครับแต่ว่าถ้าวันนี้ในเรื่องของการรับนะฮะในเรื่องของค่าอสส.หรืออสม.เนี่ยนะก็จะโอนเงินเข้าบัญชีนะครับในวันนี้นะครับ 1,000 บาทนะตามที่แจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลกันครับสำหรับเรื่องแรกนะครับ เรื่องที่2และก็เรื่องที่3นะครับผมสำหรับในเรื่องของการจ่ายเงินนะครับผมใครที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับรอบใหม่มาดูกันนิดนึงครับสำหรับวันที่18จะถึงนี้นะครับผมก็จะมีมาตรการช่วยบรรเทาภาระค่าไฟฟ้าแล้วก็ค่าน้ำประปานะครับซึ่งตามที่มีการช่วยเหลือนะครับก็จะมีค่าไฟฟ้าเนี่ยไม่เกิน315บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับค่าน้ำประปาไม่เกิน100บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับสำหรับในส่วนของค่าน้ำประปาเนี่ยนะครับก็จะเป็นผู้ที่ถือบัตรที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน315บาทลองตรวจสอบดูนะจะได้รับนะครับเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน100บาทนะครับส่วนที่เกินจาก100บาทผู้ถือบัตรจะเป็นผู้ชำระเองอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบนะครับของค่าน้ำประปานะครับสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์รายเดิมนะครับอันนี้ก็คือนะฮะที่มีบัตรสวัสดิการของรัฐรายเดิมนะครับผมวงเล็บที่ได้รับสิทธิ์นะครับในเรื่องของการชดเชยค่าไฟฟ้าและก็ค่าน้ำประปาเนี่ยนะครับทางด้านของกรมบัญชีกลางจะโอนเงินเข้า e-money นะเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนพฤษภาคมปี 2566 เป็นครั้งสุดท้ายนะครับอันนี้อย่างที่บอกไปนะครับว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิมในรูปแบบของท่านเนี่ยได้รับสิทธิ์ส่วนลดนะครับก็คือจ่ายเงินของเราเนี่ยไปก่อนนะทั้งค่าน้ำและค่าไฟนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะได้รับเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับบัตรนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับอันนี้ถอนเป็นเงินสดได้นะครับไปกดเป็นเงินสดได้อันนี้ก็แจ้งกันสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์รายเดิมนะครับส่วนผู้ที่มีสิทธิ์รายใหม่นะครับวงเล็บที่ได้รับสิทธิ์การชดเชยค่าไฟฟ้าและก็ค่าน้ำประปานะครับกระทรวงการคลังจะดำเนินการจ่ายเงินคืนให้แก่หน่วยงานที่ให้บริการโดยตรงนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ถ้าได้รับสิทธิ์ตามที่แจ้งไปนะครับว่าบินเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำและค่าไฟนะก็จะออกมาเป็นศูนย์เราก็ไม่ต้องไปดำเนินการจ่ายอะไรอันนี้ก็เป็นสำหรับเรื่องที่2สิ่งที่เน้นย้ำแล้วก็แจ้งเพิ่มเติมกันสำหรับสิทธิ์รายเก่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็ต้องนะครับรับทราบตรงนี้นะผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับยังใช้บัตรหรือว่ามีเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับรูปแบบเดิมนะครับบัตรเดิมอยู่นะครับในเดือนพฤษภาคมเป็นเดือนสุดท้ายนั่นเองแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลกันภาพประมาณนี้นะครับส่วนรายใหม่อย่างที่แจ้งไปนะครับบินจะเป็น0บาทนะครับรายการที่3นะครับหรือว่าเรื่องที่3นะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าวันที่19ของเดือนนะครับจะเป็นเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ200บาทต่อเดือนนะครับสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับในโครงการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประจำปี 2565 ที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการนะครับแล้วก็ได้รับเงินเบี้ยความพิการเนี่ยนะครับก็จะมีการนะครับโอนเงินเข้าบัญชี นะเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักนะครับหรือบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้ที่มีสิทธิ์หรือผู้ที่รับมอบอำนาจนะที่ได้รับเงินเบี้ยความพิการนะครับ800บาทในช่วงของต้นเดือนมาแล้วอันนี้ก็แจ้งกันเพราะฉะนั้นนะถ้าเราดูนะครับในส่วนของเบี้ยเพิ่มผู้พิการนี้200บาทบวกกับนะครับเบี้ยความพิการที่ได้รับต้นเดือนเนาะประมาณวันที่10ของเดือนเนี่ย800บาทรวมแล้วก็จะเป็น 1,000 บาทนั่นเองนี่ก็เป็นเรื่องที่3แจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับในเรื่องของความคืบหน้านะครับนะเกี่ยวกับในเรื่องของการได้รับสิทธิ์นะวันนี้3เรื่องที่เรามาพูดคุยกันให้กับทุกท่านได้รับทราบกันนะครับภาพประมาณนี้นะเดี๋ยวยังไงติดตามนะครับผมหลังจากมีการเลือกตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมีในเรื่องของเกี่ยวกับนโยบายนะภาครัฐนะครับผมที่เกิดขึ้นอันเนี้ยเดี๋ยวเรามานะครับแบ่งปันนะครับในเรื่องของนโยบายต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นนะครับรูปแบบเดิมที่ทำได้ดีอยู่แล้วนะก็แน่นอนว่าจะต้องพัฒนาแล้วก็ทำต่อไปหรือจะเป็นในเรื่องของนโยบายใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับนะที่จะมาสนับสนุนเพื่อให้ธุรกิจนะครับในเรื่องของประเทศไทยเนี่ยนะฮะมีการพัฒนาก้าวไกลต่อไปนะครับผมอันนี้ก็เป็นการอัปเดตกันนะเดี๋ยวไงมาติดตามข้อมูลกันอย่างชัดๆแน่นอนนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ